สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เป็นประเทศคู่ค้าที่ไทยส่งออกสินค้าเป็นอันดับ 11 จากโอกาสขนาดของประชากรกว่า 111 ล้านคน รายได้เฉลี่ยต่อหัวกว่า 3,400 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี มีผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเกือบ 4 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีอัตราการเติบโตของ GDP อยู่ที่ร้อยละ 5.7 ในปี 2021 แผนยุทธศาสตร์แห่งชาติฟิลิปปินส์ หรือ Ambisyon Natin 2040 ได้มุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาระหว่างประเทศ ประกอบด้วยการขจัดความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เพิ่มบริการด้านสาธารณสุขและสร้างหลักประกันรายได้ให้เข้าถึงประชาชนอย่างทั่วถึง และส่งเสริมโอกาสในการเรียนรู้และสนับสนุนการใช้เทคโนโลยี 5 อุตสาหกรรมที่ SME ไทยมีศักยภาพในการส่งออกไปยังฟิลิปปินส์ได้แก่ 1. สินค้าแม่และเด็ก ในปี 2021 สินค้าแม่และเด็กมียอดจำหน่ายกว่า 10,000 ล้านเปโซ ราวๆ 60,000 ล้านบาท และคาดว่ายังคงเติบโตไปจนถึงปี 2025 หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 19.74 ในตลาด ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจได้แก่ ผลิตภัณฑ์อาบน้ำต่างๆ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม ผ้าอ้อม ผ้าเปียกเช็ดทำความสะอาด ฟิลิปปินส์เป็นตลาดที่มีฐานผู้บริโภคขนาดใหญ่ ผู้ปกครองชาวฟิลิปปินส์ยังคงให้ความสนใจและต้องการผลิตภัณฑ์พิเศษเฉพาะสำหรับทารกและเด็ก แม้จะมีราคาแพงกว่า การส่งออกกลุ่มสินค้าแม่และเด็กไปยังฟิลิปปินส์ต้องมีใบรับรองมาตรฐานมอก. 2. อุตสาหกรรมเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ในปี 2023 กลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์คาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 14 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นร้อยละ 5.62 ในตลาด ด้วยชาวฟิลิปปินส์มีพฤติกรรมชอบดื่มสังสรรค์และประมาณร้อยละ 48 เป็นประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตเมือง ทำให้สามารถเข้าถึงสินค้าประเภทต่างๆได้มากขึ้น สินค้าที่น่าสนใจได้แก่ เครื่องดื่มบรรจุขวด น้ำอัดลม ชากาแฟพร้อมดื่ม และน้ำผลไม้ การส่งออกสินค้าไปยังฟิลิปปินส์ต้องมีหนังสือที่ได้รับการอนุมัติโดย FDA และจะต้องได้รับ LTO รวมถึงใบรับรองผลิตภัณฑ์ CPR 3. เครื่องสำอาง ในปี 2023 ถึง 2028 กลุ่มเครื่องสำอางคาดการณ์อัตราการเติบโต ประมาณการจะมีมูลค่า 830 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ด้วยความที่ชาวฟิลิปปินส์ให้ความสำคัญกับการรักษารูปลักษณ์ที่ดีต่อสุขภาพ จึงเป็นที่มาของความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับเครื่องสำอางธรรมชาติและออร์แกนิก สินค้าที่น่าสนใจได้แก่ เครื่องสำอางสำหรับดวงตา เครื่องสำอางสำหรับใบหน้า เครื่องสำอางสำหรับริมฝีปาก การส่งออกเครื่องสำอางไปยังฟิลิปปินส์ต้องได้รับการอนุมัติโดย FDA และจะต้องได้รับ LTO รวมถึงใบรับรองผลิตภัณฑ์ CPR 4. แฟรนไชส์ร้านอาหาร หลังวิกฤตการณ์โควิด-19 รูปแบบการใช้ชีวิตของประชากรหนุ่มสาวสมัยใหม่ กลับมาสู่สภาวะปกติ จึงทำให้มีมูลค่าตลาด 9.36 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บริการที่น่าสนใจคือ การสั่งอาหารแบบเร่งด่วน การสั่งอาหารแบบฟู้ดเดลิเวอรี่ การสั่งอาหารแบบ drive thru การสั่งอาหารแบบ curbside pickups การส่งออกแฟรนไชส์ไปฟิลิปปินส์ต้องทราบเงื่อนไขของสัญญาแฟรนไชส์ที่ต้องเปิดเผยในการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการระดับ MSME และกฎหมายจัดตั้งบริษัท Foreign Investment Act of 1991 5. อะไหล่และชิ้นส่วนยานยนต์ ในปี 2023 อุตสาหกรรมอะไหล่และชิ้นส่วนยานยนต์มีมูลค่าการจำหน่ายกว่า 1,300,000 คัน พบว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV มีแนวโน้มเติบโตสูงแบบก้าวกระโดด จากนโยบายสนับสนุนของรัฐบาล เพื่อนำไปสู่ข้อกำหนดให้ยานยนต์ใหม่ที่ขายในประเทศทั้งหมดจะต้องเป็นรถ EV ภายในปี 2040 การส่งออกไปฟิลิปปินส์ต้องมีใบอนุญาตนำเข้า Import Permit จาก Bureau of Import Services Department of Trade and Industry ก่อนจะมีการนำเข้ามายังประเทศฟิลิปปินส์ SME Tips ข้อแนะนำในการขยายตลาดสำหรับ SME เบื้องต้น 1. ฟิลิปปินส์เป็นศูนย์กลางแฟรนไชส์แห่งเอเชีย การขยายธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์จึงมีความน่าสนใจในการขยายธุรกิจในตลาดต่างประเทศ 2. MSME ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล เพื่อเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการแฟรนไชส์ในระดับ MSME